สวัสดีค่ะ วันนี้ผมจะพามาชมบ้านพฤกษาสาม โซนยู ซอยหนึ่งร้อยสิบนะคะ จะเป็นทาวน์เฮ้าส์ชั้นเดียว สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ มาดูห้องนอนห้องแรกกันเลยนะคะ สามารถเปิดหน้าต่างได้ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ กว้างค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นห้องครัว ห้องครัวนี้ต่อเติมเคาน์เตอร์ให้แล้วนะคะ มีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นห้องน้ำด้านซ้ายมือ ด้านขวามือก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ ต่อเติมขึ้นมาใหม่นะคะ สามารถเดินเข้าทางหน้าบ้านได้ ห้องกว้างใหญ่ค่ะ สามารถเดินทะลุด้านหลังได้นะคะ เป็นประตูบานเลื่อนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเทอเรสนะคะ ที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่ค่ะ สามารถชมบรรยากาศยามเย็นได้นะคะ ราคาเบาๆเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ